ที่จังหวัดพังงาเนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่หมู่เกาะสิมิลันเนี่ยไปแจ้งความแล้วนะครับเมื่อวานนี้มันมีเรือขนส่งสินค้าของเมียนมาเกยตื้นแล้วทำให้ปะการังในพื้นที่เสียหายนะครับดูภาพปะการังที่เสียหายกันหน่อย เนี่ยปะการังใต้น้ำคุณผู้ชมปรากฏว่าเป็นปะการังที่มีอายุเก่าแก่มากๆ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 ที่ผ่านมาเราก็พยายามที่จะดูแลกันอยู่แต่ว่าเรือพอมันเกยตื้นนะครับมันเกยตื้นมันเข้ามาในพื้นที่ที่ปกติเนี่ยเราจะไม่ให้เรือแบบนี้เข้ามาอยู่แล้ว
โอ๊ย
ขนาดคนจะลงไปดำน้ำเรายังต้องย้ำแล้วก็ต้องมีมาตรการมีกฎหมายควบคุมว่าไม่ให้สร้างความเสียหายปรากฏเรือทั้งลำเนี่ยพอมันลึกมันเข้ามาเนี่ยมันลากไปหมดเลย
อืม
ความเสียหายนี้ ซ่อมแซมไม่ได้
ครับ
มันทำมาให้กลับเหมือนเดิมไม่เหมือนเดิมแล้วนะมันจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับมันเป็นความเสียหายทางธรรมชาติที่ เอาจริงคนที่ดูแลตรงนี้อยู่คนที่อยู่ในพื้นที่หรือว่าคนที่ศึกษาเกี่ยวกับปะการังเนี่ยการเกิดขึ้นของปะการังไม่ง่าย
ครับ
การดำรงอยู่ของปะการังก็ไม่ง่ายแล้วคือมันไม่ใช่เป็นการฟอกขาวบางทีฟอกขาวยังตายเลยอ่ะแต่นี่เนี่ยคือมันทำให้เสียหายเลยปะการังเป็นสิ่งมีชีวิตประเภทหนึ่งนะครับมันไม่ใช่หินงอกหินย้อยนะ
ครับ ไม่ใช่
ที่มันจะเกิดขึ้นมาแบบนั้นนะครับอ่ะส่วนเรือลำนี้นะครับเรือลำนี้เนี่ยเป็นเรือ สินค้า เจ้าของเนี่ยเป็นนักธุรกิจชาวเมียนมานะครับคือตอนแรกเห็นว่าเรือเนี่ยแจ้งว่ามาจอดเพื่อขนส่งสินค้านะครับที่ท่าเรือจังหวัดระนองตั้งแต่ 23 พฤษภาคมแต่ว่าระหว่างนั้นเนี่ยนำเรือออกจากท่าแล้วคนบนเรือเนี่ยพบรอยรั่วหรือว่ารูรั่วบริเวณท้องเรือ กัปตันก็เลยพยายามที่จะเอาเรือเนี่ยกลับเข้าฝั่งนะครับจังหวะนั้นแหละครับมันก็เลยพุ่งชนแนวปะการังที่อยู่ทางทิศเหนือของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์นะครับความเสียหายเนี่ยประมาณ150ตารางเมตรคือมันยาวมันกว้างเลยนะเนี่ย
อืม
เพราะมันลากมาเลยอ่ะทีนี้จากการสำรวจนะครับเป็นปะการังสีน้ำเงินรองลงมาก็คือปะการังเขากวางปะการังสมองปะการังดาวเหลี่ยมทั้งหมดนี้กว่าจะโตอยู่มาจนถึงทุกวันนี้เป็นเวลาล้านปี
ครับ
หลายคนเลยบอกว่าเป็นปะการังตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์อ่ะ
อื้อฮือ
อยู่มายุคนั้นจนถึงปัจจุบัน อยู่มาได้โดยปลอดภัย จนมาเจอเรือสินค้าลำนี้แล้วจะรับผิดชอบยังไงไหวรับผิดชอบไม่ได้แล้วครับความเสียหายที่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็ยังมีขยะที่มาพร้อมกับเรืออีกเหล่านี้นะครับคือ เรือเนี่ยข้างล่างอ่ะมันสร้างความเสียหายกับปะการังแต่ข้างบนขยะบางส่วนของเรือเห็นไหมครับเกลื่อนทะเลอยู่เหมือนกันนะครับเห็นดูภาพแบบนี้แล้วคือกลายเป็นว่าโอ้ตายคนที่อนุรักษ์ก็อนุรักษ์ไปนะครับอันนี้โอเคไม่ตั้งใจนะไม่ตั้งใจแต่สร้างความเสียหายแล้วนะครับหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์แจ้งความกับตำรวจสภ.คุระบุรีเป็นที่เรียบร้อยเอาผิดตามพรบหรือกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับอุทยาน ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสภาพทรัพยากรสร้างอันตรายกับระบบนิเวศอันตรายแก่สัตว์ เหล่านี้กฎหมายเนี่ยเอาผิดได้แต่ถามว่ามันจะฟื้นปะการังกลับมาได้ไหมไม่ได้เลยนะครับเอาจริงมันก็คือว่ามันเป็นสิ่งที่น่าเสียดายและเป็นสิ่งที่น่าเสียใจจริงๆนะครับเบื้องต้นตอนนี้ประกาศห้ามใช้เรือ
อืม
แล้วก็ให้เจ้าของเรือชาวเมียนมามาจัดการกู้ซากเรือให้ได้ภายใน30วันนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยอย่างที่เรารู้ว่า ประเทศไทยฝนตก
ครับ
แล้วในพื้นที่คลื่นลมมันจะแรง
มรสุมอีก
ตอนนี้กลายเป็นว่าพอคลื่นลมแรงเนี่ยเป็นอุปสรรคกับการเข้ามาจัดการกับเรือลำนี้นะครับน่าจะเริ่มนำเรือออกจากแนวปะการังคือมันต้องแช่ อยู่กับแนวปะการังแบบนี้ ไปอีกหลายวันอาจจะเป็นวันที่9นะครับแต่ถ้าเกิดทำได้เร็วกว่านั้นก็จะดีมากแล้วบนเรือมีน้ำมันอยู่
โอ้โฮ
7,700 ลิตรที่พร้อมจะไหลลงสู่ทะเล ได้ตลอดเวลาโอ้ยเป็นเรือที่ฟังดูแล้วมีแต่ปัญหาครับ
อืม
ตอนนี้สำหรับตัวเรือเนี่ย ช่วงนี้เราได้ประสานอุตุตลอดเวลาเลยว่าเราจะสามารถออกเรือ ได้หรือไม่ก็ตอนนี้มรสุมจนถึงวันที่ 7 ครับผมไม่สามารถจะเอาเรือไปที่หมู่เกาะสุรินทร์โดยดำเนินการได้โดยคล่องตัวเราจึงวางแผนในการจัดการในเริ่มในวันที่ 9 ครับน้ำมันที่ค้างอยู่ในเรือประมาณ 7,700 ลิตรครับเริ่มขนถ่ายในวันที่ 10 เนื่องจากมาตราน้ำเนี่ยจะต่ำสุดแล้วก็ผมได้ประสานกับ
อ๋ออันนี้ก็คือมีการคำนวณเวลาแล้วว่า <clears throat> ช่วงเวลาไหน น่าจะปลอดภัย
ครับ
ในการนำซากเรือหรือว่ากู้เรือลำนี้ออกมานะครับแต่ว่าเราก็อาจจะมีคำถามว่ามันทำได้เร็วกว่านั้นได้ไหมหรือว่ามันมีอุปสรรคอะไรคือหน้างานผมว่ามันอาจจะมีเงื่อนไขหลายอย่าง
ครับ
นะครับที่หนึ่งคือต้องรอเจ้าของเรือ
เออ
หาคนหรือว่าจ้างคนมาเอาเรือนี้ออกไป2รอเวลาในการที่จะเอาเรือเนี่ยออกจากจุดนี้ทั้งๆที่มันก็ทับปะการังกันอยู่
นั่นสิ
แล้ววิธีการคือยังไงอ่ะมาทางไหนเอาออกไปทางนั้นใช่ไหมคงไม่สร้างความเสียหายเพิ่มใช่ไหมครับ
อุ๊ย
แค่นี้ปะการังก็หักก็เสียหายเยอะมากแล้วเอาวิธีการผมไม่รู้ว่าอาจจะต้องแบบให้หน่วยงานต่างๆช่วยกันดูแลด้วยไหมเพื่อไม่ทำให้ปะการังที่บอกหายากอายุเป็นล้านปีเสียหายไปมากกว่านี้
คือแล้วเรือไงมันอยู่ในทะเลคลื่นมันก็ซัดมามันก็คืดคาดคืดมันไม่ยิ่งพังมากกว่าเดิมเหรอพี่
ก็นี่ไงก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือว่าเขามีเหตุผล
เออ
อะไรหรือเปล่าที่ไม่สามารถทำได้เลย
ครับ
แล้วต้องรอนะครับแต่ถ้าเกิดทำได้เลยก็จะดีมากนะครับไม่อยากให้ความเสียหายมากไปกว่านี้แล้ว
เมื่อกี้บอก9และ10นี่วันที่5เองนะฮะ
ครับ
ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News นะครับ เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ